ก็เป็นบุญวาสนาได้มาสอบใจเหมือนบุญเก่าไม่ได้มาใส่ปุ๋ยบุญไม่แดงได้มาแป่งดำมุยแล้วเป็นบุญไม่ซุยได้มาลุยจินลาบบุญภาวะต้องได้ก่อข้องลำเนบุญของน้องเอไม่เอานมฮือกาบบุญจังซอได้มาซอหยาบหยาบขอยกมือกราบพี่น้องใจด
เจ้า
ี บุญเจ้าหีบน้ำวังได้สร้างหัวกายข้ามบุญไม่งามได้ตุ้มกิ่งโพสีบุญตุขตะปะเศรษฐีใจดีบุญพระละสีได้มาหันใส่ธรรมบุญแข่งปามาบุญขาปายันบุญตาได้มาหันลำปางนี่ม่วนลำ
เจ้า
จีม การแลน้อง
ป้อนว่าเมืองลำปางเมืองเข้าเมืองงามดีใจแจ้งล้ำได้มาหันคนหลายถึงบอกว่าบ้านใกล้บ้านไกลปลายบ่ปอแถวนักท่องเที่ยว
อ่า
เปิ้นได้มาไว้มาสาเมืองนอกเมืองนาก็บ่ได้เบี้ยววันนี้ได้มาข้องเกี่ยวเจอนักท่องเที่ยวมาลำมาปาง
แม่นแล้ว ต่างจังหวัดเนาะต่างประเทศก็มี
กับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศจะมาสังเกตเปิ้นก็มาจากไหลตึงบ่ว่าบ้านไกลละตึงบ่ว่าบ้านไกลมีความเลื่อมใสเปิ้นมาเอวที่นี่ ได้มาไว้ได้มาสาพระธาตุบ้านเฮาแห่งนี้
แล้ว
จีบ กะลำปางที่นี
กับพี่น้องศรัทธากับมีนักท่องเที่ยวหันในโซเชียลคนใดก็ใครหัน
่ โซเชียล
ฮะ เซล
โซเชียล
เซล
บาเซล
โซ ฮะ
เฮ้ยศักดิ์สิทธิ์เปิ้นว่าโลกโซเชียล
โอ้มา ฮะ ก็ใครว่ายังเปิดนะ
โลกโซเชียล
โซ โซมันอย่ามาว่าอย่างฮะ
ลิ้นสู่เขายังมาเข่งกึกกึก
ก็น่ะมันไม่ได้ว่ากำตังประเทศนี่มันว่าอย่างนะ
เปิ้นว่านักท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
ไม่ใช่ท่องเที่ยว
เนี่ย
นักท่องเที่ยว
เขาคนเมียงน่ะเนี่ยสีเขียวเอ่ะ
กับ สีเขียว
สีเขียว
โอ้ เตียว
เตียว
ไม่ใช่เตียว
เตียว
ไม่ใช่เตีย
โอ้
เออ
ไอเปียค่ะ
เออโลกโซเชียล
เอาโซเชียล
ไม่ใช่โซเชียล
โอโซเชียล
โอ้ปากจะเข้าลู่เบลไม่ได้โซเชียลอย่า
ก็นะไม่มาเบลแต่เบลว่าหาเขาจะอุ้มไปจากเนี่ยคนแม่หันกัน
เออ โอ้
ในโซเชียลเนาะ
เจ้าหันประเดี๋ยวนี้
ยังใหญ่แม่บรรทายวิดีโอ
เจ้า
ชอนี่ถ่ายไปตั้งบนพระธาตุก็เดียวเอาออกแต่คนใครหันละ
เออเดี๋ยวอีแม่เอาไปลงเฟซบุ๊กเดี๋ยวคนมากดไลค์หูมีจังซอมีที่ไหนตัวเองเรา
อ่า อ่า แม่นละ อ่าเนี่ย แม่นละถ่ายไปแล้วเอาไปใส่ใส่ในสตูพันก่อนหัน
ยูทูบ
ฮะ
ปัจจัยสาธุมันห้องว่ายูทูบไอ้สักตีด
อันที่เขาออก หยาบหยาบไปนะ
เออเปิ้นฮ้องว่า YouTube เจ้า
อ๋อติดดินตัวฟังได้ตัวพอครับก็ห้องมา
เออนะ
YouTube ดีกะ
เราสามารถไปพอย้อนหลังได้เปิ้นเรียกว่า YouTube
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
จะให้ไปฟังซอไผ่กดเข้าไปมันถึงมีหั่นเป็นหมื่นบุญ
เออแต่แต่
แบบว่ารุ่นพ่อครูแม่ครูรุ่นเก่ารุ่นใหม่มีหั่นสปะใน YouTube
แม่น แม่น แม่นแม่นแม่นพ่องก็ตายไปแล้วยังไทยได้ไปอยู่เนาะ
เออห้องกระต่ายไปแล้วมีก็หูบแล้วก็ได้ยินเสียงอย่า
อ่า อ๋อแต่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 
รุ่นป่อสองเมืองป่อจันติ๊บป่อแก้วตาไหลอย่า
อันนี้ตายหมดเนาะ
อันนี้แต่หมดพ่อครูสีทวนสอนน้อยอย่า
ยัง โอ
พ่อ้เก่าอย่าดู
เก่าไปเก่าคันไผ่คันเออไผ่คันที่ไหน
พ่อเก่าตวงอย่า ฮะ
ไผ่คันเก่ายัง
พ่อเก่าอ่ะไอ้เก่าอีตวงอย่าเออ
อ๋อเก่าอีตัวมาเก่าก็ตายแล้วไง
ตายแล้ว
เออก็แล้วว่ามันตายเจ้าอีกเลยแล้ว
น่ะ ตายแล้วพ่อครูสีทวนก็ตายแล้ว
ตายแล้ว
พ่อครูแก้วตาไหลก็ตายแล้ว
แก้วอะไรก็ตายแล้ว
เออ
เจ้าพองพันจะตายมาได้
โค ไปตายยายจ้างซอไม่ยิงนี่มันเขียม
อ๋อห้ามตายเด้อเด้อ
มาตาย
ห้ามมวยห้ามไข้ห้ามตายเด้อ
เดี๋ยวนี้จ้างซอปัจจัยมันไหลครับมันก็จะมีพ่องอ่ะที่ไปอย่ามาตุยเอาไปอ่ะ
เออ โอ้วายนี่ไปเถอะ
ไอ้ศักดิ์สิทธิ์เหรอใครไปตุยหาพ่อครูว่ะ
ว่า ไปเถอะไปเถอะไปเขาไปก่อนลองหน้าไปเถอะนี่ไปเถอะ
อืมไอ้ยังหนุ่มยังน้อยอยู่เนาะ
เออยังหนุ่มนะโอ้
โอ้
สวัสดีครับอันนี้คุณแม่เอาอย่างมาเฮ้อนี่
แม่เอาอย่างมาฮื้อ ขอบคุณเจ้าคุณแม่หยา บบอกแล้วเนาะ
เออบอกก็ว่า
มันบอกว่าอันนี้เข้าตอนจ้างซอไปเท่ากับ้
โอ
ยังเตห่อเข้ามากินแล้วกัน
ว้ายยายยายกระหาซองตะกี้เนี่ยอันนี้จะยังล่ะ
อ๋อก็เพิ่นเอามาฮื้ออีหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณแหละนี่ปลาส้มมึงเหรอปลาส้มทอดเนาะ
ขอบคุณคุณแม่ แม่
ขอบคุณครับ
แม่บอกว่าอันนี้เอาไว้กินเมื่อตอนเนยอ่ะ
ครับผม
อาจ้างปีเอากูขายเข้าสู่เขาห่อสิบบาท
อย่ามาเอาในหน้าแปลงได้ว่าเปิดมาเฮิมได้เดี๋ยวเอาไปขายอีก
อันน่ะหมอ
เดี๋ยวนี้เจ้าภาพเข้ามีแล้วนะ
เจ้า
ทางเจ้าภาพน้ำกับกาแฟ
เอา โอ้ขอบคุณนักๆเนอะเจ้า
ครับคุณกำบนจูป่ะเขา
ไปเอามาขอบคุณอีแม่กำเพื่อมาบอกชื่อเนี่ย
ครับ ครับ อ๋อเจ้าภาพน้ำก็มีแล้ว
อ๋อเจ้าภาพน้ำมีแล้ว
ครับ
แล้วเจ้าภาพ
ยัง
บะหมี่กะเจ้าภาพเบียร์เหรอบะหมี่เฮ้ย
โอ้ โอ้ย ได้ได้เตือบเตือบเตือบมันแจ้งอยู่กันละหากินข้าวง่ายถึงอย่างนี้จะลูกถามเอาใช้น้ำยาละ
อ๋อโอ้ อ่านหมอ ถามเพื่อถามเพื่อไว้บ่ได้หรอ
อ๋อแม่น้ำบืดมันคนมันหลายมันสูนกันเนาะ
เออมันจูนกัน
มันจำได้ถามไผ
อ่ะขอบคุณนะเจ้าไปจังปี
ครับ เอาต่อเลย ให้อย่าพอเปิดไฟได้อีกเจ๊กอะ
ก็ลองกะเตรียมความพร้อม
อ๋อ
เออ
ก็ได้ว่าอย่าเอาเลยอีก
ถึงเวลาเปิ้นจัดการกำเดียวเลยปุ๊บเลย
ขอบพระคุณน้ำใจสำหรับปลาส้มทอดสุดยอดมากินกับข้าวเหนียว เอามามุงสแลมสีเขียวแม่ก็เตียวเดียวมาฝากขอบพระคุณนี่เป็นนักเป็นนาเป็นวาสนากำซอกำปาก
ซื้อจากตังนี้ล่ะ ร้านนี้
ที่เปิ้นก็ได้เอามาฝากเฮาก็ตึงอิ่มปากอิ่มไส้อิ่มพุงนี่
เจ้า ไอ้ขอเอาไม้ขึ้นหน่อยของไม่ยิงนะไม้ลอยนะ
ครับ ไม่ลอยขึ้นหน่อย
ปัจจัยนะหมดละไม่ยิงไปได้
เพราะมันอย่าเอาเปรียบกา
ปัจจัยลมมันจะเชียงตองแล้ว
ขอบคุณน้ำใจกำสำหรับป่าสมผมจะขอกลมยกมือไว้สาเพราะว่าแม่ก็มีความเมตตา เอามาแล้วมาเป็นคาบเขาเขาจะได้กินการคาบตอนลวดอำนวยอวยพรเพิ่มมั่งมูลตุ่นเตา จีบ